ไม่ค่อยเต้น
เดี๋ยวบอกนิด
นี่รถอยู่มากเลยอ่ะ
อย่าลืมเฉยเลย
ไม่ใช่มีใครเตะเปล่า
ไม่สะดุดสายนี่ไง
มีสายไฟอยู่นะ
ใช่มีสายไฟอยู่
ชาร์จตลอด
ใช่ค่ะ
ไว้หลอกให้เราไปจอดข้างหลังไง แล้ววันนี้ก็มาจอดข้างหน้า
แล้วพรุ่งนี้จะจอดที่ไหนอะ
นี่มีบัตรมาแบบไหน
ตกลงจอดข้างหน้าใช่ไหมพรุ่งนี้ก็จอดข้างหน้าใช่ไหม
พรุ่งนี้บ่ายสองไหม
สว่างได้อยู่ไฟมันส่องพอดีไง
โอ้โหไม่ไหว
ต้องใช้ไหม
ใช่เหรอ
ทุยแต่
นางงามส่งจุ๊บด้วยค่ะ
ชาหรือว่าสุขใจ
เป็นไรวันนี้
เฮ้ยแต่เต้นเท่มากอ่ะ
เต้นเก่งอ่ะ
มาทันที อย่าได้โปรยทาง
ไม่ชอบเพลงนี้
แบ๊วทีนึง
ชาวใบแบบแบ๊ว
แบ๊วมากเลย
ชาวใบค่ะ
บังไหมบังไหม
ชาวใบทำไมนิ้วหายอ่ะชาวใบ
ไป
ขับรถดีๆนะ
นี่เป็นอะไรคึกใหญ่เลย
ไม่อย่าลืมไปถามเขาว่าส่งไปหรือยัง
เขาไม่ให้คำตอบ
เหรอ เราโทรไปหาเอง
ไอเรื่องคือ
ไป
ขอเองก็แล้วกัน
พวกพี่
ไปพวกพี่ขอเพลงมันกลายเป็นเพลงของนัทศักดาธรหมดเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปถามบริษัทให้หน่อยเดี๋ยวว่าเขาส่งไปคลื่นไหนแล้วบ้าง
ใช่
ไม่เขาก็ถามไปฝั่งนู้นเขาฝั่งเขาบอกว่าฝั่งนู้นเงียบ
ฝั่งนู้นคืออะไร
True4U เงียบ
ใช่ อะไรก็ไม่รู้จักทาง True4U เลย
เดี๋ยวจะทำแผ่นไปส่งขึ้นกันเองแล้วนะ
มี
โอเคใช่ไหม
มีใครใน True4U ที่เรารู้จักบ้างไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ถาม
เขารู้จักใคร
นี่ไงแอดมิน
ออฟฟิศก็ไม่กล้าส่งแผ่นเขาบอกว่าเกรงใจเขาเขาไม่ได้อนุญาต
ฮะ
ทางออฟฟิศไม่ขอ
True4U ใช่ True Vision ไหม
ไม่ True4U ก็ True4U
ต้องถามพี่กุ้งไหมอ่ะ
แต่ก็ทูเหมือนกันนะ
เออ
เขาถามใครอ่ะไม่ใช่ของ
ใช่อ่ะ มันเป็นของทางละครไง True4U ไง
ต้องถามพี่กุ้งไหมอ่ะ
ทางช่องเขาไง
ไม่ใช่
วันที่ไปแถลงข่าว